ได้กินยา
แต่กี้นี่เห็นแล้วอยากไปอยากไปโอ้ยอยากไปคัก
เจ็บอยู่แต่มันเริ่มไข้
ซุมื้อนี้บ่ปานใด แฮ่งมาบ่ค่อยอยากเหล้าอยากเบียร์เดะ แฮ่งบ่ค่อยอยากไป คันไปเที่ยวม่วนม่วนจั่งซี้เป็นตาอยากไปอยู่ คันไปเที่ยวจั่งซั้นบ่คือจั่งแต่กี้
ตามวัยเฮาเป็นวัยรุ่น
เอาง่ายๆเฮาเฒ่าแล้วพี่แตน
อืม
ตามวัย
มัน
เฮาผ่านมาแล้ว
บ่อยาก เราบ่อยากเหล้าบ่อยากเบียร์แล้วนำ บ่อยากแบบว่าคือจั่งแต่กี้
เขาก็บ่เคยกินดอก
แต่กี้นั่นก็กินคัก
บ่ได้มา
แล้วก็อยากไป มักคักเดะพวกไปเที่ยวเข้าผับเข้าบาร์แฮ่งมัก มักเลยล่ะ มักเป็นชีวิตจิตใจ เสาร์อาทิตย์นี่ไปละ หยุดสี่หยุดสองบ่หยุดก็ไป
ได้เที่ยวผับเที่ยว
อืม ไปพี่มัก
สวนลุงในตรงไป
ตรงไป
ตรงไปตรงไปอีก หลายร้อยเมตร เลี้ยว
ทำไมคุณเห็นไหม
เลี้ยวไป
ในป้าย
วังวนา
เดี๋ยว
นี่
เขียนป้ายไว้แล้วสวนลุงใน เจ้าอยู่ในอีหลี
เราอยู่ในเนาะเราก็เลยซื้อใน
ใน
แหงสวัสดี อ่าถึงแล้วครับสวนลุงใน นี่ครับ สวนลุงในจะลึกหน่อย
ป้าย
มีเรื่องเข้าไปกันก่อนตรงนั้นน่ะ
บ้านพักนี่ติดต่อห้องพัก ได้
เราก็มาสวนลุงในรู้สึกจะวังเวงมาก
โอ้ย ดีเขาได้สิว่ามาผัก
รู้สึกว่าเหมือนวัดเหมือนเหมือนวัดป่าเลย
ป่า
บรรยากาศร่มรื่นดี
น่ารับ
น่าลึกลับ
บรรยากาศร่มรื่นคนไม่ค่อยมี
ร่มรื่นเหมือนวัดป่าไงวัดป่าก็ร่มรื่น แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ
นี่บ้านพักเรานะครับ นี่ บ้านเรา เราอยู่เรียบร้อยเรียบร้อย จ้า
มีข้าวอยู่มีหม้อปะล่ะ
มีหม้อหุงข้าว
เออ
เมนูแรกก็คือส้มตำ
จะเลื่อนเป็นสองโมงก็ได้หรือว่ายังไง
ที่เอาข้าวมาอยู่หุงได้
มีข้าวด้วย
บ่ายเขาคงจะเอารถมาจอดแล้วมั้งเนี่ย รับเราอ่ะ
อีกยี่สิบนาทีเนี่ย
เราจะไปไหนกันล่องแก่ง
ใช่
ไปขับ ATV
ATV ก่อน
ATV ก่อนล่องแก่ง
เอ้ยไปอันนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาล่องแก่งเพราะว่า
เอาพี่ปี
เนาะเดี๋ยวมันจะเปียก
เราจะได้ไม่เลอะ เออ
ถ้ามันเบิดก็เอาเอาสาดแบตอันโทรศัพท์เฮาสาด
อืม โอเค มีสองห้อง ห้องน้ำ
ที่แรกพี่คิดว่ามะขวิดแต่มันไม่ใช่ว่ะดูใบแล้ว ให้เก็บดีๆนะอันกุญแจบ้านน่ะ
กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านอยู่ในรถ
หมวกก็เอามาแต่บ่เอามาหมวกก็เอามาแต่บ่เอา
เอาเพลงมันก็ออกจะดัง เอา
อี มันเป็นหยัง
ตอนนี้เรากำลังจะไป
วันเร็ว
ขับรถ ATV ครับ
เต้นเต้น
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับ ดูรองเท้าก่อนนะครับเนี่ยรองเท้า
ยู ยูยูทูบเบอร์จนๆคนหนึ่ง
เออยูทูบเบอร์คนจนเดี๋ยวเขาจะรวย
สนับสนุนช่องนี้ด้วยนะ
เออ
เออ
บอกช่องด้วยนะ
จิบก็ขับรถเลยเนี่ย
ช่องปี้ Channel ครับ
ปีปีใช่ไหม
โอ้ก็จะมีสระว่ายน้ำแบบเนี้ย
โอ้มีสระว่ายน้ำอันนี้ที่พัก เป็นห้องชุด
เขาพากันจองแล้วโอนตังแล้วแต่ว่าชื่อมันคล้ายกันเขาก็เลยคอยให้คนมัน อ้าว
เอา
เออ
ทำไมเขาไม่เช็คเบอร์โทรเหรอ
เขาไม่ บัตรประชาชนอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องเอาไหมเออ เออแปลก
อันนี้เจ้าถิ่นครับ มองหน้าอีก เราจะไป ATV กันครับ โอ้โห
มาถึงยังไง ป้า ด่าก็กับผีตมแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาขึ้นรถ ATV นะคะ ป้าแก้วพร้อมไหมคะ น้องเจพร้อมไหมคะ น้องเบนพร้อมไหมคะ ฮะ คันไหน
ไปทางนู้นเหรอ
กดหยุด
จะเอาใหม่ ไปเนาะ ติดไหม
กดกดกด
กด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 อ่ะ เร่งกดกับเร่งอย่างเดียว ไปไอ้ ไป
มันก็คุ้นเนาะ
เออ เขาบอกว่าให้ให้เอาอันนี้กดให้เอาอันเนี้ย บิดบิดเป็นกดอย่างเดียว ไปเลย ไปได้ ไปเร่ง
เก่งชิบหาย
อ้าว ก็มาเก่งหรอก กินไปให้มันทันเขา
น้ำร้อนที่หาย
เร่งเร่งเร่งไว้ไอ้เร่งไป เร่งไปเลยเบา อุ้ยอย่าลง โอ้ย เบา เบา ไปน้ำห้องเขาได้ไหม เบา ไป ไปทางคุณเบา ห้องเออเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขึ้นไปทางคุณอย่าลงหลุมเลย
บ่ต้องเอาขาลง
อย่าลง อึ๊บ ไปแถมมันตรงไปเลย อืม ไป อุ้ยไอ้บี้ขับรถลงแต่หลุม
ต้องไปทางเพื่อน
เออไปทางไป อย่าลงหลุมไหม ไอ้ต้องเบิ่งทางพอ เบา ทางมันเป็นเนินก็อย่าไปทางเนินไหลมันจิเบียงมันจิไหลลง เออ ต้องถ้าต้องเบิ่งทางพร้อมว่าสันมันรถมันปีน ไปตรงไป เออ ไปเลย ไป ไป ต้องไปทาง ไอ้ ไป
ไปเลยดีกว่า
เฮ้ยไปทางขับเขาไป คือว่าไปทางเขา ไปทางรอไปทางนี้ เขาไปทางไหนก็ต้องไปทางเขาจ้ะ เห็นไหม เอา ไป เออนี่ก็เหมือนกันเห็นทางลัดก็เลยมา ไปได้ไปได้อยู่
รอเข้าครับ
ไปเลย
รุ่งล่างรุ่ง รุ่งห้ามกันนี้
ไปใกล้ๆ ไป ไปเลย ยาว ยาวไปเลยที่รัก ไป ได้แล้ว โอ้ย
โอ้ยตรง
เอาแล้ว ไป ไปบิดไปเลย หลังเขาบิด
สตาร์ท
หมายแล้ว
ATV ไม่อยากขับเท่าไหร่ปวดหู ดูคนต่อคิวครับ
เอาเดี๋ยว เสร็จแน่ เวลาล้างตัว
มาล้างตัวกันครับ เลอะมากครับ
เออโอ้ยผมไม่มีกล้องแบบพี่นะโอ้เสียดายมากเลยล่องเลยทั้งล่องแก่ง
ครับ
อันนี้ผ้าเบรกใช่ไหม
เล่นน้ำแล้ว
ดูสภาพครับ ดูดูสภาพครับ
เล่นน้ำแล้วเด็กน้อย
เลอะเลอะแต่ขากางเกง
เด็กน้อย
เป็นไงบ้างครับ
ล้างตัวแล้วค่ะ เลิกมอมแมมมาก สู้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่ออีก
เราจะไปล่องแก่งกันนะคะ
เออทีนี้ล่องกัน
ตอนนี้เราจะไปล่องแก่งกันค่ะ
โอเคครับ
ไปเลยทีมงาน
คนเยอะมาก ล่องแก่ง เป็นไงครับได้ ได้ล่องแก่งไหมครับ
ล่องแก่งไม่ได้ล่องนะคะล่องแก่งยกเลิกค่ะ แคนเซิล
อาบน้ำเหรอ
กลับแล้วครับ
พายุบัวลอยจะมา